พาลูกหมีพ่อเที่ยว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาถึงที่วัด เราต้องสวัสดีบ่อยๆค่ะ เพื่อเป็นมารยาทที่ดี ตอนนี้เราถึงวัดเจดีย์ไข่แล้ว งงๆ และคนเยอะ เพราะเพิ่งตื่นกันด้วย <laughs> ไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน ตอนนี้คนเยอะที่จอดเลอะ พี่ปายเขาจะหลบแดด กลัวดำไป เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน กินไอติม
เปิดดูดิ พี่ปายอยู่ตรงไหนเนี่ย
ต้นตะเคียน
เจ้าแม่ตะเคียนชื่ออะไร เจ้าแม่ตะเคียน อะไร ทราวดี
เขาทำอะไรกัน
คนเขากำลัง ลงแป้งหาหวย
เราจะเป็นหนึ่งในนั้นไหม
ลองไปส่องลองไปส่องใกล้ๆลองไปส่องใกล้ๆ
นะครับคุณโยมก็ ออกชื่อนะออกชื่อพี่ไข่แล้วก็เก็บกันเสร็จแล้วนะครับ นะครับ เสียบไว้นะครับเสียบไว้นะครับแล้วก็อธิษฐานนะให้บุญกุศลนี้นะครับ จะเป็นบุญ ที่เรื่องของพระเจดีย์ด้วยกัน ทางก็ ทางก็ ที่ของพระเจดีย์แล้วก็ที่โยมนะครับเพราะว่า คุณโยมก็ทำที่ที่ทางนะครับ ศิลปะ ของประเทศไทยเรานะครับที่ถูกต้อง นะครับโยมรู้ได้นะครับโยมขอ ทานดอกไม้ แล้วก็โยมก็จุดที่แบงค์นะครับ แบงค์นะครับ เสียบไม้นะครับเสียบไม้นะครับแล้วโยมก็ใส่ที่เจดีย์เจดีย์ก็จะทำด้วยเจดีย์ทรายสอดได้นะครับสอดได้ โยมอธิษฐานนะครับหรือว่าพระอุโบสถ นะ หรือ ที่ มี ก็จะมีการ ขอเชิญนะครับเชิญนะครับคุณโยมคุณโยมครับ
ไม่รู้จะพูดอะไรร้อนแล้วร้อนแล้วคนเยอะแต่คนเยอะไม่มากเนาะ
อืม
พี่ไฟเข้าใจยังทำไมเราต้องมาไหว้วัดนี้ <laughs> ดูหน้าน้อง ไอซี่ ร้อนใช่ไหมคะแต่คนไม่เยอะเนาะไม่เขาทำโล่งด้วยแหละ ไปงั้นเดี๋ยวเราจะ
ไก่ที่นี่สวยมากเลย
ใช่ไก่จริงๆนะไก่เป็นๆไม่ใช่ตุ๊กตาไก่ ไก่จริง
พี่ไปเขาถามว่าทำไมไข่ถึงชอบชุดทหาร
ๆแล้วพี่ไฟก็สงสัยว่าทำไมของเล่นเยอะจัง ป่ะเดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อน เราจะไปต่อกันที่ ไม่แน่ใจว่าเราจะไปเที่ยวต่อในนครศรีไหมหรือเราจะตรงไปกระบี่
อ้าวนะมาบอกจะไป
ใช่เราจะตรงไปกระบี่เลย ป่ะ วันนี้เราต้อง
ขอลาไปก่อน
ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันที่กระบี่อย่าลืม
กด subscribe กดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจติดตามช่องใหม่ของเราด้วย
ใจให้ตามช่องของเราด้วยนะคะ
พาลูกหนีพ่อเที่ยวแต่วันนี้พ่อมาพ่อเดินไปนู่นละ
นี่พ่อเที่ยว แม่
ไป
แปะ
สวัสดีค่ะ
โยมไม่ต้องเอาดอกไม้ธูปเทียนเข้าไปข้างในมาไหว้ตรงนี้นี่ นะครับมาไหว้ตรงนี้ขอบคุณก่อนนะครับ
ร่วมลุ้นร่วมสนุกร่วมลุ้นรางวัลไปด้วยกันครับกับนาวามาโชคครับ
ตำรวจนะครับ
โอ้เสียงยากอ่ะ
อ่ะก็ตรงนั้นแหละพอเลยโอเค
160
ไปต่อแถวกับพี่ปาย
187นะครับ187 187นี่ครับ187
เรากำลังจะไปจับ
490ครับ 490ด้านนู้นครับด้านขวามือสุดครับไปด้านนู้นเลย
ไข่ พี่ไปใบหนึ่งซี่ไปใบหนึ่ง สู้ๆตอนนี้คน
หนูให้ได้แค่
เยอะแยะมากจะเข้าถึงไหม
ปายต่อแถว
ครับร่วมลุ้นร่วมสนุกไปด้วยกันกับของรางวัลมากมายครับ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ครับของเรานำมาออกรางวัล
แค่ใบเดียวใช่ไหม
เอาไปให้พี่เขาเนี่ย
วางมาตามพี่ไป เหลืองวาง
อ่ะ
หนูไม่กล้า
ก็หนูก็กล้าดิ
บ๊ายบาย
หนัก
รู้สึกอย่างไรบ้าง
หนัก
<laughs> บ๊ายบายได้
แต่อะไร
ตั้งจิตอธิษฐานอะไรก่อนคะ
นี่
ไม่ได้ตั้งเอาอะไรก็ได้
อะไรก็ได้นะ
แต่ขอใหญ่ๆ
ระวังหัวพี่เขาระวังหัวพี่เขา
อ่ะให้พี่เขา
พี่คะ
เดี๋ยวใจเย็น
อ๋อพี่เขาไม่เห็นหนูเลยเหรอ
เอา
ต่อไปตาซี่ สู้ๆนะจ๊ะ
หนักมั้ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อเอช่วย
อยากได้รถสี
เอาสีไหน ฮะ
เอาทุกสีแหละ
เอาอันเดียว อ่า อ่า เอาอันเดียวเอาน้องไอ้เอาไปใส่ให้เขา วาย
362 362อยู่นี่ครับ
ไปได้อะไรมา
ของใช้จำ
ยาสีฟัน ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าน้องได้อะไร ได้อะไรมา
ได้ปืนกับมาม่าตักป่าได้สองอัน ถ้าใครตักป่าได้กี่อัน
ได้อันเดียวฝาอันเดียวแต่ได้นี่ไง ไอ้ยสุดยอด
เอาแล้วต้องไปตักแค่อันเดียว
น้องก็ตักอันเดียว
แต่ใครอยากตัก
ได้เบอร์หนึ่ง
และ
ก็เบอร์หนึ่ง ก็เขาให้มาไง ไป
ไม่อยากได้ของที่อยากได้
ไป
มา เตก็แบบ
แสดงว่าเขาอยากให้หนูแปรงฟันบ่อยๆ
<laughs>
ได้มาม่ากับปืนไม่ได้ของที่อยากได้อะ อยากได้รถของเล่น